New Mitsubishi Triton โฉมใหม่ สี่ ประตูยกสูงตัวท็อป ผ่อน หกพัน ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว ฮัลโหลวัยรุ่น ผ่อน หกพัน บัตรใบเดียวครับชมนะโคตรหล่อเลยสีเทาเมทัลลิกโฉมปี สองพันสิบเก้า ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction เลขไมล์แปดหมื่นโล หน้าจงหน้าจอ ออปชั่นจัดเต็มครับผมนะ รถโคตรบางเดิมครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สังเกตตะเข็บครับ และก็มาพร้อมกับชุดเบาะหนังรอบคันนะครับผมนะ ฟรีดาวน์กับค่างวด หกพัน ฮัลโหลวัยรุ่น ฮัลโหล โอ้โห ยังสวยครับ ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียว ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย พ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนาชาวสวน เกษตรกรกรีดยงกรีดยาง เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ออกรถศูนย์บาท มีลูกค้าถามว่า เลี้ยงหมาแดงออกได้ไหม
อืม
หมาแดงอ่ะคืออะไรเสี่ยยะไม่รู้จริงๆ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ
ยาบ้า
ยาบ้าเหรอ ไม่รู้จริงๆหมาแดงอะไม่รู้ ออกได้ไหมเออ นะหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดเครื่องเดิมครับ เดินนิ่ง สวยๆ เอ้า ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียวครับ ปีแรกผ่อนหกพันปีต่อไปผ่อนหมื่นเดียว ส่งฟรีทั่วไทย เสี่ยยะจัดให้ วัยรุ่นจ๋าแจ๋ว